เดี๋ยวเรามา ทำวัตรเช้าร่วมกันนะครับ จากหนังสือ สวดมนต์สร้างสุข อันนี้จะเป็นไซส์ A3 สำหรับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็สามารถจะอ่านได้ง่าย เพราะว่าอักษรขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็ เป็นบทสวดมนต์แปลคือมีพระบาลีอักษรไทยนะครับ แล้วก็ แปลไทยให้เราได้สวดมนต์แล้วก็อ่านได้ง่ายไปพร้อมๆกันนะครับ ครับในช่วงนี้เรามา ทำวัตรเช้ากันก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โยโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้วตัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆังอิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรเตหิอภิปูชยา มา ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภควาสุจิราปรินิพุตโตปี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ดับขันธปรินิพพานนานแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลัง อิเม สักกาเร ทุกขตปัณณากรภูเต ปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงรับเครื่องสักการะเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ บทบุพภาคณมการ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโต ปุพพภาคณมการังกโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง จากนี้ขอเชิญกัลยาณมิตรเพื่อนหนุนใจทุกๆท่าน สวดมนต์ทำวัตรเช้าด้วยกันนะครับ หนึ่งนะครับ พุทธาภิทุตินะครับ หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโรมาเซ โยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อรหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี นะครับ สวดมนต์แปลจากหนังสือสวดมนต์สร้างสุขนะครับ ท่านที่มีแล้วเปิดไปหน้าที่8นะครับ โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถีเป็นผู้ที่สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควา เป็นผู้มีความจำเริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกัง สเทวกัง สมารกัง สพรัมมกัง สัสสมณพรามณนิงปะชัง สเทวมนุสสัง สยังอภิญญา สัจจิกัตวาปเวเทสี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้ง ด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้ทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดา และมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเส สี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรม อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานะกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สาธทังสัพพยัญชนะเกวละปริปุณัง ปริสุทธังพรหมจริยาปากาเสสี ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะคำอธิบาย พร้อมทั้งพยัญชนะหัวข้อ ตมหัง ภควัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตมหัง ภควันตัง ศิรสา นะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า กราบ ระลึกถึงพระพุทธคุณนะครับ สองนะครับ ธรรมาภิทุตินะครับ หันทะ มยัง ธัมมาภิทุติง กะโรมาเส โย โส สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัส